ก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูส่งงานพานท้ายวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับ เป็นพานท้ายไม้สัก งานเคลือบสีอ่อนนะครับ สีธรรมชาติเลยนะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งเป็นเคลือบผิวด้านนะครับ เคลือบด้าน สามารถสั่งได้นะครับ เคลือบด้านเคลือบเงา เดินร่องให้พร้อมใส่ครับ ใส่ชุดสูบมือแปดมิลนะครับ เดินร่องให้พร้อมใส่ครับ ร่องถังร่องลำนะครับ อันนี้เป็นทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ ทรงมือสอดรองแก้มสองข้าง ไม้สักลายสวยๆเลยครับ พร้อมครอบไกอลูครอบปิดลมสีเงินนะครับ โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยนะครับ รับทำทรงตามสั่งครับ มีทรงให้เลือกเยอะมากนะครับ ถ้าเข้ามาสอบถามก่อนได้ครับ ท่านใดที่ดูวิดีโอจากใน YouTube ลิงก์เพจกับลิงก์ไลน์อยู่ใต้วิดีโอเลยนะครับ กดลิงก์แล้วทักเข้ามาได้เลยนะครับ ราคาไม่แพงครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.